วงในออกตัวชัดทิ้งระเบิดแอฟทักษอรชอบกินซอยจุอ่านแล้วรู้เลยหมายถึงใคร กลายเป็น Talk of the Town เมื่อก่อนหน้านี้ ทิมพิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแอฟทักษอร และจะสังเกตได้ว่าทิมพิธามักเข้ามากดไลค์ไอจีสาวแอฟทักษอรอยู่บ่อยๆ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างมากมาย และในเวลาต่อมา ทิมพิธาได้ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยมีสรยุทธไบรท์พิชยทัน เป็นผู้ดำเนินรายการช่วงหนึ่งในรายการ สรยุทธเหมือนรู้อะไรมาแซว ทิมพิธา หลังไปเจอ แอฟ ทักษอร ชาวเน็ตตาดีเห็นแอบส่งซิกกลางรายการ โดยบทสนทนาได้กล่าวว่า สรยุทธตอนนี้วันหยุดคุณหยุดไหม ทิมพิธา ไม่ค่อยได้หยุดครับ ส่ายหัวยิ้ม สรยุทธแอบไปไหนไหมบางทีเงียบเลยนะ ทิมพิธา แอบไปไหนครับพี่ ยิ้มยิงฟัน สรยุทธไปงานลูกไง ทิมพิธา อ๋อครับ ลากเสียงยาวยิ้ม สรยุทธหรือไปไหน ทิมพิธา ก็ไปงานลูกครับ สรยุทธอึ้งงง และล่าสุดเอ๊ะยังไงกันแน่เมื่อชาวเน็ตเจอหลักฐานเด็ดวงในออกตัวชัดโผล่เมน แอฟทักษอร ชอบกินซอยจุอ่านแล้วรู้เลยหมายถึงใคร หลังชาวเน็ตจับตา ทิมพิธา โดยงานนี้ชาวเน็ตได้ย้อนโพสต์ไปเห็นโพสต์ไอจีค่ายโพลีพลัสกับแคปชั่น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง จากนั้นแอฟทักษอรเข้าไปคอมเมนต์ไอจีดังว่า สู้แอดไม่ได้นะคะ เด็กด้วยเผ็ดด้วย ก่อนที่ไอจีดังจะทิ้งท้ายระเบิดลูกใหญ่ไว้ว่า เผ็ดสิคะ ชอบกินซอยจุ พร้อมอีโมจิยิ้มก่อนสาวแอฟจะกดไลค์ให้ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่มีมูลก็คงไม่มีคนแซวบ่อยนะ คนวงในแซวเยอะคนในพรรคอีกทั้งผู้ใหญ่อย่างคุณสรยุทธแซวมันก็ต้องมีมูลแหละ ค่อยรอบข้างแซวเยอะมาก คนสนิทใกล้ชิด แต่คนโยงไปรักเก่านี้ดูยังไงไม่ได้ว่านะ แต่มันก็ชัดอยู่